โอ้ยตายแล้วแขนใหญ่ขึ้น สงสัยต้องจองคิวไป PenteeluckLinik สักหน่อย ตอนนี้เกณฑ์ก็อยู่ที่ PenteeluckClinic สาขาพอมนาดแล้วนะคะ โดยส่วนตัวประทับใจที่นี่มากๆเลยค่ะ พี่ๆพนักงานทุกคนน่ารัก แล้วก็คุณหมอน่ารักมากเลยทำให้เกณฑ์มาดูแลตัวเองที่นี่เป็นประจำ ช่วงนี้รู้สึกว่าแขนตัวเองใหญ่ขึ้น ใส่เสื้อผ้าไม่มั่นใจเลย ก็เลยมาทำ Frozen Fat เขาบอกว่าตัวเนี้ยเป็นการสลายไขมันด้วยความเย็น ผลลัพธ์หลังทำเนี่ยจะทำให้แขนเราอะลดลง 1 นิ้วเลยค่ะ มารอดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ บอกเลยว่าเห็นผลจริงๆนะคะ แขนลดลงไปเลย 1 นิ้ว แค่เพียงนอน 30 นาทีนะคะ ไม่รู้สึกเจ็บเลย เพื่อนๆนะคะที่สนใจอยากลดแขนขาหรือว่าหน้าท้อง เกณฑ์แนะนำให้มาทำ Frozen Fat สลายไขมันนะคะ